สวัสดีครับ พบกันกับ BunnyKing ที วี อีกครั้งนะฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมในการสร้างโลโก้แบบง่ายๆ สบายๆนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปหารูปภาพจากไหนนะฮะ อย่างที่เห็นนี่ครับ ตรงนี้ครับ โลโก้ของเรานะฮะ BunnyKing ที วี Game and Computer Trick Review ฮะ นี่สวยนะฮะ อ๋อโคตรจะสวยเลยนะฮะ <laughs> มีเงาข้างล่างด้วยครับผม ก็สำหรับตัวโปรแกรมที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะฮะ ก็คือนี่ครับ เอ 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 Logo ฮะ เป็นตัวโปรแกรมที่เขาจะมีตัวแบบโลโก้ให้อยู่แล้ว เพียงแค่เราไปเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนคำคมความขวัญประจำเอ่อช่องของเราหรือว่าบริษัทหรือว่าเครือข่ายของเรานะฮะ ครับผมก็เข้าไปที่ เอ เอ Logo กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดทาง description ข้างล่างนะฮะ ไปกันเลย นี่ครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะฮะ นี่กด next page ไปนะฮะ สวยนะฮะ มีมีทีวีรีวิวนะฮะ แต่ผมว่ามันมันไอ้นี่เกินไปก็เลยไม่เอา นะฮะ มันจะมีให้เลือกเป็นคลาสสิก อ่า letter emblem หรือว่าอะไรนะฮะ อ่า เอาเป็นว่าผมเลือกอันนี้แล้วกัน อ่า เราได้แล้วนะฮะ แต่เราไม่ชอบสีส้มฮะ อ่า เราไม่ชอบสีส้มฮะ แต่เราอ่าชอบสีเขียว อ่า อะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็เปลี่ยนได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะฮะ อ่าเอาสีแดง นี่เราได้แล้วนะฮะ อันนี้คือมุมชื่อของเก่าของมันก็คือ Monumental ใช่ไหมฮะ อ่า แต่ผมจะเปลี่ยนฮะ จาก Monumental เป็น BunnyKing ที วี ฮะ ก็กดตรงนี้ครับ Correct Object ครับ กดลงไปเลยค่ะ อ่า มันก็จะมีให้เลือกนะฮะ ตามขนาดไซส์แล้วก็เลือกไป อ่า เราจะเปลี่ยนจาก Monumental เป็น BunnyKing ตรงนี้ฮะ Text ฮะ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนจาก Monumental เป็น บัน <laughs> สาวฮะ สาว Bunny King ที วี อ่า ตอนนี้เราได้ Bunny King ที วี มาแล้วฮะ ปึ๊บ อ่า แต่ข้างล่างคำขวัญของมันคือ Company Slogan Target นะฮะ ถ้าอ่านไม่ผิด <laughs> ผมก็เปลี่ยนเลยครับ เป็น Game and Computer Tricks Review นี่นะฮะ จากนั้นนะฮะ ให้ทุกคนไปโหลดโปรแกรมนี้มาฮะ อยู่ไหนวะ S H Ping Tool นะฮะ สักครู่นะฮะ เรา ไม่รีบ มอง เฮ้
ก็เหตุผลเดียวกับที่คุณเพ่ยโกรธเนี่ยแหละคะ นี่พูดอะไรให้มันชัดๆหน่อยอะเปล่า ก็หึงคุณชายรองไงคะ
ก็
ผลอะไรที่ทำให้ผู้หญิงเราโกรธได้ ถ้าไม่ใช่เพราะหึงหวง เรื่องนี้คุณชายใหญ่ก็ทราบดีไม่ใช่เหรอคะ
แล้วก็โหลดตัวโปรแกรมตัดมานะฮะ โปรแกรมขอบอะนะฮะ หายไปไหนวะ Shipping to อยู่ไหน ไม่เป็นไรครับ เราจะเสียเวลาตรงนี้เลย โอเคฮะ เราก็หาโปรแกรมอะไรก็ได้ที่สามารถตัดประจำตัวโลโก้นี้ได้ฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็ปิดไปเลยฮะ ก็จะได้โลโก้มาอย่างนี้นะฮะ เป็นโลโก้ของเรานะฮะ BunnyKinG ที วี Game and Computer Tricks Review นะฮะ ครับผม ส่วนไอ้พวกโปรแกรมแล้วก็ไอ้โปรแกรมตัดขอบที่มันง่ายๆนะฮะ ที่ผมหาไม่เจอเนี่ยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดให้ทำ description นะฮะ อ่าฮะ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ก็บอกได้นะฮะ ส่วนคลิปหน้านะฮะ ผมก็จะรีวิวเกม Trail Runner ฮะ อ่า จะลองเป็นเกมแรกเพราะว่าเป็นเกมที่ง่ายๆนะฮะ ผม อาจจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะฮะ ครับผม ขึ้นไว้แล้วอิสระนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ BunnyKinG ที วี เกม Computer Trick Review ไปแล้วครับ สวัสดีครับ